พระองค์ทรงรู้จัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอุทิศตัว 40 วัน เพื่อเตรียมใจสำหรับสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังมาถึงนี้ กับดิฉัน อัชราพร ลิมปนาภิรักษ์ ซึ่งเป็นข้อคิดที่ได้จากหนังสือ From the Grave A 40-Day Lent Devotional ของ A.W. Tozer วันนี้ขอเสนอตอน พระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่ด้วยง่าย จากพระธรรมสดุดีบทที่ 103 ข้อ 13 14 บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงร่างของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลี หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คริสเตียนจำนวนมากใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข คือการเข้าใจพระเจ้าอย่างบิดเบือน หลายคนมองว่าชีวิตคริสเตียนเป็นการแบกกางเขนอย่างหนักหน่วง ภายใต้สายตาของพระบิดาผู้เคร่งขรึม ที่คอยจับผิด พระองค์เป็นพระเจ้าผู้เข้มงวด รักความสมบูรณ์แบบ และไม่ยกเว้นความผิดใดๆ ภาพของพระเจ้าลักษณะนี้ทำให้ชีวิตคริสเตียนกลายเป็นเพียงเงาของชีวิตที่แท้จริงในพระคริสต์ เพื่อสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่ดี เราจำเป็นต้องมีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับพระเจ้า ถ้าเรามองว่าพระองค์เย็นชาและเข้มงวด เราจะพบว่ามันยากที่จะรักพระองค์ และชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยความกลัวแบบทาส แต่ถ้าเรามองว่าพระองค์เปี่ยมด้วยความรักและความเข้าใจ ชีวิตภายในของเราจะสะท้อนความคิดนั้นออกมา ความจริงคือพระเจ้าเป็นผู้ที่น่าหลงใหลที่สุด และการรับใช้พระองค์ก็เปี่ยมด้วยความสุขเกินจะบรรยาย พระองค์คือความรัก และผู้ที่วางใจในพระองค์จะไม่รู้จักสิ่งใดนอกจากความรักนี้ พระองค์ทรงยุติธรรม แต่ผ่านทางพระโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ พระองค์สามารถปฏิบัติต่อเราได้ราวกับว่าเราไม่เคยทำบาป สำหรับผู้ที่วางใจในพระองค์ พระเมตตาย่อมมีชัยเหนือการพิพากษา การสามัคคีธรรมกับพระเจ้าคือความสุขที่เกินกว่าคำบรรยาย พระองค์สื่อสารกับผู้ที่พระองค์ทรงไถ่ด้วยความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ ความสัมพันธ์นี้เยียวยาจิตวิญญาณและเติมเต็มหัวใจ พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่มีอารมณ์แปรปรวน พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง พระลักษณะของพระองค์ในวันนี้ก็จะเหมือนเดิมในวันพรุ่งนี้ และตลอดไปเป็นนิจ พระองค์ไม่ได้ยากที่จะทำให้พอพระทัย และพระองค์ใส่ใจในทุกความพยายามเล็กๆของเราเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ แม้ว่าเราจะไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อพระองค์ทราบว่าจิตใจของเราปรารถนาจะทำตามพระทัยพระองค์ พระองค์ก็ทรงยินดีที่จะมองข้ามความบกพร่องของเรา พระเจ้าทรงรักเรา เพราะเราเป็นเรา และทรงให้คุณค่าความรักของเรามากกว่าการทรงสร้างจักรวาลใหม่ทั้งหลาย น่าเศร้าที่คริสเตียนหลายคนติดอยู่กับภาพลวงตาเกี่ยวกับพระเจ้า พวกเขามองพระองค์เป็นบิดาผู้เข้มงวด และความคิดนี้วางยาพิษหัวใจของพวกเขา ทำให้พวกเขาขาดเสรีภาพภายใน พวกเขารับใช้พระเจ้าแบบไม่มีความสุข คล้ายกับพี่ชายคนโตในเรื่องบุตรน้อยหลงหาย พวกเขาทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ไร้ความชื่นชมยินดี และไม่สามารถเข้าใจการเฉลิมฉลองเมื่อคนบาปหันกลับมาหาพระเจ้า สำหรับพวกเขา การร้องเพลงสรรเสริญและความชื่นบานในคริสตจักรเป็นเพียงความคลั่งไคล้ทางศาสนา พวกเขาคือวิญญาณที่เศร้าหมอง ดำเนินชีวิตด้วยความเคร่งขรึม และมุ่งมั่นจะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ฟ้าจะถล่มก็ตาม หากเราเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่ด้วยง่าย ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พระเจ้าทรงระลึกว่าเราเป็นเพียงผงคลี พระองค์อาจตักเตือนเราในบางครั้ง แต่กระทั่งการตักเตือนนั้นก็เปี่ยมด้วยความรัก ดังบิดาที่มีความภาคภูมิใจในบุตรชายที่ยังไม่สมบูรณ์แต่มีศักยภาพ และกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน เพื่อมีลักษณะคล้ายพระบุตรของพระองค์ ข้อคิดที่ได้ในวันนี้ 1. พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่อยู่ด้วยง่าย พระองค์ไม่ใช่พระบิดาผู้เข้มงวด ที่รอคอยจะลงโทษ แต่ทรงเป็นพระบิดาผู้เปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา 2. ความสัมพันธ์กับพระเจ้าคือความชื่นบานไม่ใช่ภาระ การรับใช้พระเจ้าควรเปี่ยมด้วยความสุขและความชื่นชมยินดี ไม่ใช่ความกลัวหรือภาระหนัก และ 3. พระเจ้ามองที่เจตนาหัวใจไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ พระองค์ทรงชื่นชมทุกความพยายามของเราที่จะทำตามพระทัย แม้ผลลัพธ์จะยังไม่สมบูรณ์ ขอเชิญพี่น้องร่วมใจอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์สารภาพว่า มีหลายครั้งที่ข้าพระองค์มองพระองค์เป็นพระบิดาผู้เข้มงวด และรู้สึกกลัวมากกว่ารัก ขอทรงเปลี่ยนมุมมองของข้าพระองค์ ให้ข้าพระองค์เห็นพระองค์ตามความเป็นจริง ว่าพระองค์คือพระบิดาผู้เปี่ยมด้วยความรักและความเมตตา ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ไม่ใช่เพราะความสมบูรณ์แบบของข้าพระองค์ แต่เพราะความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ขอให้หัวใจของข้าพระองค์ได้รับการเยียวยา และเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีในการสามัคคีธรรมกับพระองค์ ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน